สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอินะคะทุกคนเช้าบ่ายวันที่8สิงหาคม2566พี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้อง ก่อนคำนวณเด้อค่ะเด้อมาดูวันที่7ก่อนนะคะทุกคน พี่น้องคะวันที่7หลุดนะคะทุกคนสลับกันมานะคะพี่น้องเสียดายเนาะค่ะเนาะเด่นรอบเช้านะคะทุกคนจะให้9และ8นะคะทุกคนบนมา0 3 1ล่าง4 4ค่ะทุกคนค่ะมาเข่า4กับ3ของรอบบ่ายพี่น้อง แต่เหลียใจเนาะค่ะรอบบ่ายนะคะจะให้4และ3บนมา4 5 6ล่าง8 1นะคะทุกคน มาเข้า8ของรอบเช้านะคะทุกคนวันนี้ในเคหลุดนะคะพี่น้องค่ะต้องขอโทษขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะพี่น้อง ช่วงไหนหลุดก็ขอให้ FC ทุกท่านหยุดก่อนนะคะพี่น้องมาลุ้นต่อวันที่7ค่ะเบิ้งไปก่อนก็ได้พี่น้องค่ะอย่าพึ่ง ตัดสินใจก็ได้นะคะพี่น้องค่ะว่าถ้าเขามาเป็นกำลังใจให้ก็ดีเบิดพี่น้องค่ะบ่ซื้อบ่หาบ่เป็นย่างนะคะทุกคน เด่นรอบเช้านะคะทุกคนค่ะอยู่ที่1และ0ค่ะ1นะคะ13 12 18 14 10 17ค่ะทุกคน0นะคะพี่น้อง03 02 08 00 04 07ค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องเด่นรอบบ่ายอยู่ที่3และ2นะคะทุกคนค่ะมาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ31 30 33 38 35 34ค่ะ2นะคะทุกคน23 21 20 28 24 26ค่ะพี่น้องมาดูนะคะ มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะทุกคน เอามาดูคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน1032ค่ะทุกคน13 12 10นะคะทุกคนค่ะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ตัวเด่นให้รอดูท้ายคลิปนะคะทุกคนใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้นะคะพี่น้อง เสียงฝนตกแล้วพี่น้องค่ะได้ยินบ่ค่ะ 0นะคะ03 02นะคะ ทุกคนช่วงนี้พายุเข้านะคะ ทุกคนขาไปใช้ก็ไม่ได้พี่น้อง ตกเป็นระยะระยะนะคะ ทุกคนค่ะ3นะคะ ทุกคน31 30 2ก็23 21 20นะคะ ทุกคนมาดูเลขเด่นประจำวันอังคารนะคะ พี่น้องเลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลข3และเลข8พี่น้องเบิ้ลประจำวันคือ33นะคะ ทุกคนค่ะ มาดูนะคะ คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันพี่น้องจะจับให้นอกเหนือจากคู่ตัวเด่นรอบละ4คู่นะคะ ทุกคน ชอบก็ตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ1นะคะ13 18นะคะ วันนี้นะคะทุกคนใจชอบ13ก็แล้วแต่ FC ทุกท่านจะชอบนะคะ พี่น้องใจมัก13กับ18พี่น้องก็แล้วแต่มักด้วยจ้า0นะคะ03 08นะคะ ทุกคน ติดคู่ตัวเด่น13นะคะ ทุกคนติดคู่ตัวเด่น03นะคะ พี่น้อง3ด้านล่างนะคะ33 38นะคะ ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ2ค่ะทุกคน23 28ค่ะ ติดคู่ตัวเด่น23ค่ะพี่น้องมักบ่จ้าพี่น้องมักกะตามเด้อจ้า บ่มักกะพานพี่น้องขาว่าเป็นหยังนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ พี่น้องโชคโชคมันหมานเด้อจ้า สวัสดีค่ะ